พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สอง การงานอาชีพ
การประดิษฐ์กล่องกระดาษใส่เครื่องเขียน กล่องกระดาษใส่เครื่องเขียนเป็นของใช้ส่วนตัวอีกอย่างหนึ่ง ที่ใช้สำหรับใส่ปากกา ดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัด คัตเตอร์ ถ้าเราสามารถประดิษฐ์ขึ้นมาใช้เอง ก็จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้นะครับ มาดูวัสดุอุปกรณ์กันนะครับ วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง กล่องใส่ของที่ทำจากกระดาษ สอง กระดาษห่อของขวัญ กระดาษสี หรือกระดาษนิตยสาร สาม กาวและแปรงทากาว สี่ ดินสอ ห้า กรรไกร หก กระดาษ เอ สี่ เจ็ด คัตเตอร์ นักเรียนครับ ขั้นตอนการตัดกล่องกระดาษด้วยคัตเตอร์ให้ครูช่วยทำนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปดูวิธีทำกันนะครับ ออกแบบกล่องกระดาษใส่เครื่องเขียน โดยร่างภาพสองมิติลงในกระดาษ เอ สี่ วัดความสูงของกล่องตามต้องการ แล้วขีดรอยประเป็นแนวสำหรับตัด ตัดกล่องกระดาษส่วนบนทิ้ง ตามรอยประที่ขีดไว้ ตกแต่งกล่องกระดาษให้สวยงามตามที่ออกแบบ โดยใช้กระดาษห่อของขวัญ กระดาษสี หรือกระดาษนิตยสาร ฉีก หรือตัดเป็นชิ้นเล็กๆ ทากาวแล้วปะติดลงบนกล่องกระดาษโดยรอบ รอจนกว่ากาวแห้งจึงนำไปใช้